อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้พี่ซ้ำไม่ได้มาสอนแต่งหน้านะ แต่จะมารีวิวในส่วนของคอนแทคเลนส์นะคะ ก็คือรุ่นที่พี่ซ่าใส่อยู่ตอนนี้ก็คือรุ่นเป็นของ prettylens นะคะ รุ่น mellow brown นะ รุ่นนี้นะคะ mellow brown จะเป็นแบบว่าสีมันจะเป็นหลายๆสีด้วยกัน แต่พอใส่แล้วมันทำให้ตาเราดูแบบ มันสวยอะค่ะ ของ prettylens นะ นี่อันนี้อันนี้นี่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 เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยเลยแหละ สวยมาก อันนี้แนะนำมากๆนะคะสำหรับเจ้าสาวหรือไม่ใช่เจ้าสาวก็ได้ ใครจะไปกินงานจะออกงานจะอะไรอย่างเงี้ย คือใส่ได้เลยแนะนำมากๆนะคะ รุ่นนี้สวยมากจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณร้านดาด้าช็อปนะคะ ที่ส่งเลนส์สวยๆมาให้พี่ซ่าลองใส่ดูนะคะ เขาส่งมาให้สองรุ่นก็คือว่า prettylens รุ่น mellow brown ที่ใส่อยู่นี้เนาะ แล้วก็ของคาวาอี้ด้วย คาวาอี้รุ่นโคโคโรเกรก็คือว่า2สีนี้เป็น2สีที่สวย เป็น2สีที่ใส่แล้วสวยแน่นอน แล้วก็ แนะนำมากๆสำหรับเจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวหลายๆคนที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวเนาะ ก็ใส่รุ่นนี้จะสวยมาก หรือไม่รุ่นนี้ก็ได้ก็รุ่น โคโคโรเกหรืออะไรเงี้ย แต่เป็นของ prettylens กับของคาวาอี้อันนี้ จะใส่แล้วก็สบายตาไม่เจ็บตามีอย.ด้วยเรียบร้อยนะคะ ก็คือสวย ก็คือเดี๋ยวนี้ การใส่คอนแทคเลนส์เป็นเรื่องธรรมดาแล้วเนาะ ก็ เห็นไหมดาราก็หายากแล้วนะที่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์ก็เนี่ยพี่ซันแนะนำมากๆ เพราะว่าพอใส่คอนแทคเลนส์แล้วอ่ะบางทีเราแต่งหน้าสวยแค่นี้ใช่ปะแต่พอใส่คอนแทคเลนส์มันก็ยิ่งสวยเข้าไปอีกจริงๆนะ แล้วก็มันทำให้ตาเราดูมีเสน่ห์เวลาถ่ายรูปเวลาเจอใครโดยเฉพาะเจ้าสาวอะไรในงานแต่งงานอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าสวยมีเสน่ห์มาก หรือว่าไม่ใช่เพื่อนเจ้าสาวเอ้ยไม่ใช่เจ้าสาว อาจจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวหรือไม่ต้องเจ้าสาวก็ได้ใครก็ได้ที่แบบว่าอยากสวยเป็นพิเศษก็หาซื้อมาใส่ดูนะคะ สวยจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นยี่ห้อเนี่ยของ prettylens กับคาวาอี้นะคะ ที่ร้านดาด้าเขาส่งมาให้พี่ซาลองเล่นดูนะคะ แล้วก็เป็นสีสวยสีโปรดด้วย สั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ส่งมาให้เล่นนะคะ ร้านดาด้าช็อป add ไลน์ไปที่ dada7227 นะคะ รู้สึกว่าอันนี้นะ ไลน์อันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ซาจะเช็คดูอีกที แล้วก็หรือยังไง เดี๋ยวให้ดาด้าเข้ามาบอกให้เนาะ คู่ละ150ไม่แพงด้วย คู่หนึ่ง150แล้วดาด้าเข้าแถมตลับให้ด้วยทุกคู่นะคะที่ซื้อ แล้วก็รู้สึกว่าซื้อ6คู่โปรโมชั่นเขาส่งฟรี EMS หรือไงนี่แหละ ก็คือว่า สั่งได้เลยอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็คือส่งได้หมดเลยเนาะก็ EMS เร็วทันใจนะคะ หรือว่าเด็กประดังเด็กสะเดาหรืออะไรเงี้ยสามารถมาซื้อได้เลยนะคะ ร้านก็อยู่ที่เมืองใหม่นะ ก็อยู่ไม่ไกลกับร้านพี่ซ่าด้วย แล้วก็เนี่ยก็คือชอบจริงๆ ถึงมารีวิวให้เนาะเพราะพี่ซ่าถ้าสมมติว่าไม่ชอบหรือว่ารู้สึกว่าไม่ดีจริงเราก็ไม่กล้ารีวิวให้เนาะแต่อันนี้คือแนะนำเลยว่ารุ่นเนี้ยสวยแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้กับแม่ค้าที่ไว้ใจได้ ก็คือว่าเนี่ยร้านดาด้าช็อปไว้ใจได้เลยนะคะ ก็ add ไลน์ไปคุยกับแม่ค้าดูเนาะ ค่ะสวยจริงๆ แล้วก็เป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์สัมผัสหมายถึงว่านิ่มแล้วก็ไม่เจ็บตา แล้วก็เป็นเลนส์ที่ดาราเขาใส่กันอยู่เยอะๆ ตอนนี้ก็คือของยี่ห้อนี้เลยเนาะก็เนี่ยค่ะใส่ไม่เจ็บตาแล้วก็นิ่ม อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ สำหรับพี่ซ่าคือปกติถ้าใส่อันที่มันไม่ค่อยดีมันจะตาแดงมันจะเจ็บอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่มีความรู้สึกเคืองอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ สบายตามากๆเลยเนาะแล้วก็เนี่ยที่ว่า นั่นแหละค่ะ <laughs> จะบอกไงก็คือนี่แหละที่ดาราก็ใส่กันเยอะๆชมพู่อารยามั่งใครมั่งสังเกตดูตอนนี้ดาราก็ใส่กันตลอดเลย เราก็สวยได้เนาะไม่ต้องเป็นดารานะก็ตาจะมีเสน่ห์ขึ้นเยอะๆเลยค่ะ ก็ยังไง add ไลน์ไปได้ที่ดาด้าช็อปนะคะ dada7287 ขอบคุณมากที่ส่ง ของน่ารักน่ารักมาให้เล่นนะคะ แล้วก็จะได้มาแนะนำสาวๆจะได้ว่าสวยๆอินเทรนด์กันตอนนี้เนาะ ค่ะ โอเค แล้วค่อยเจอกันโอกาสหน้านะคะ ก็บอกความสวยกันใหม่เนาะสลามอะลัยกุมค่ะ